เฮ้ยมึงรอก่อนดิก่อนที่จะถ่ายอ่ะ
ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับรายการ The Jar นะครับผม และอยู่ในเกม Team Fortress ทู นะครับ
Yeah.
ตอนนี้เราจะมา ดูบั๊กนะครับที่เพื่อนผมเจอ นี่ครับผม What the
Fail.
ไม่ได้แดก <laughs> อ่ะ ก็ไหนให้สร้าง
ทำไมครับ
sentry ตรงไหนครับขั้นแรกนะครับ ไอ้นี่ก็จะทิมกูจังเลย ขั้นแรกนะครับให้ท่านเอาอันนี้มานะครับประแจนะฮะแล้วไปไหนต่อครับ
ตั้งเป็นที่เวลสาม
ตรงไหนไอ้แค่นี้ก็ยิงกูจังเลย
ตรงไหนก็ได้
ตรงไหนก็ได้ใช่ไหม
อย่า
โอเคครับสร้างตรงไหนก็ได้นะครับเราทำการสร้างตรงนี้นะครับวิวสวยดี นะฮะ อ่ะแปลงร่างมาเลยครับ เอ๊ะ ตรงนี้ก็ได้มั้ง อ่ะ
เอาละเอาละก็ตื่นขึ้นมา
สร้าง sentry เวลสามครับเจอกันนะครับตอนที่สร้าง sentry เวลสามเสร็จแล้วนะครับ
นะครับ
นะครับนะครับนะครับ อ่ะกดตัดไม่ได้นะครับผมในวันนี้นะครับท่านผู้ชมงั้นก็รอไปนะฮะ จริงๆมันเราน่าจะลงไปสร้างข้างล่างนะ นี่เลย เชฟ ลืมสงสัยลืมปรับกดตัด อ่ะ ตีนะครับตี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  อย่าพึ่งนะครับ อย่าพึ่งนะฮะอ่าเราสร้างเราแถมด้วย นี่ครับ
เออ
อ่ะคุณบอลครับเอาอะไรต่อครับ
แล้ว
ฮะ
อะ เฟลเฟลขออีกรอบขออีกรอบ
What ขออีกรอบด้วยอ๋อ
<laughs>
อันนี้นี่น่าจะเป็นบั๊กทุกด่านป่ะอันนี้ทุกด่านใช่ไหม
จากน่าจะจาก
ทุกด่านนั่นแหละ มันคือแบบอ่ะ
ไปเจอมา
ให้เจ้า
คือเราจะให้ศัตรูได้อยู่อย่างนี้นะครับอ่ะเขาก็จะบุดนะฮะแล้วตอนนี้ sentry มันจะมึนงงครับว่าแล้วกูจะยิงมึงยังไงวะเนี่ย
มันก็หยุดยิง
อ่าแล้วแล้วมันก็แบบหัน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 อย่างนั้นนะครับ ไอ นะครับ เอ่อ
สุดยอด
สุดยอดมากเลยครับ <laughs> ทำเหี้ยอะไร
ตบกูทำไมวะ
มันเป็นที่ Amazing Thailand
น้ำลายนี่กระเด็น
นะครับ
และนี่ก็คือบัคศิลปะ
ไอ้เหี้ย เฮ้ยจะที่กู จะที่
ผมก็พลาด
ว้าว ฮ่าฮ่า
คือสรุป fail ใช่ไหม อืม
เอว
fail เออ
ถ่ายวันว่างๆของ
วันว่าง
วันว่างๆเอาระวังเช
วันว่างๆของกู วันว่างๆของกูเอง
ระวัง channel โดนล้างนะเว้ย
อ่าวันว่างๆของกูเองนะครับผมนะก็ขอสวัสดี กูจะสวัสดีทำไมอ่ะ
ฝากกดไล
ขอตัวลาอ่ากดไลค์กด
ค์
subscribe ด้วย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย
ไม่ต้องแชร์ก็ได้ครับไม่เป็นไรไม่ว่า อ่ะอ่ะก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม
อ้าว พูดสองรอบเลย
อ่ะ <laughs> ก็
ก็นะครับฝากกดไลค์กด subscribe ด้วย
<laughs>
ก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วย
อ่ะคุณน้องครับขอขอขอมุกมุกเสี่ยวปิดท้ายรายการครับ
เสี่ยว สุดยอด
เอาดีๆเอาดีๆอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ่ะอ่ะมุก
เสี่ยวยังไงวะ
อ่ะ เจ้าอยู่ไหน เสียงที่ชัดเจนว่าไอ้เหี้ยจะที่ เฮ้ยเดี๋ยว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 นายจะกลับไปเป็นอย่างนั้นทำไม เพื่ออะไร
ฮ่าฮ่า
เออ
มาจะขำทำไมอ่ะ
โอ้
นายจะกลับทำไมอ่ะเออก็ ก็มุกมุกอ่ะคุณน้องครับผมรู้คุณเชี่ยวชาญครับขอมุกหนึ่งครับ
ผมลืมครับ
ฮะ
ลืม
ฮะ
ลืม
ลืมครับโอเคครับก็
ได้ คิดก่อนคิดก่อน
อ่ะคิดก่อนคิดก่อน
อืม
อ่ะอันนี้ก็ตัดไม่ได้นะเว้ย <laughs> ลืม
ไม่เป็นไร
ลืมปรับไม่เป็นไรด้วย
พูดไปก่อน
โอเคครับก็แค่นี้นะครับไม่มีอะไรครับ
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ
<laughs> โอเคครับ
เฮ้ยแชร์ไม่มีคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ
ครับ
เฮ้ย ลืมแชร์ว่ะ
ก็ฝาก
คลิปนี้สำหรับ
เอ้ยพอแล้วพอแล้วไปละไปละบ๊ายบาย